ปวดที่หลัง
แล้วก็
ตรงนี้แล้วเป็นไงคะ
ค่ะตรงนี้มันลงมาตรงนี้ค่ะแล้วก็ลงขา
ลงมาสะโพก ลงขา
มานี่
อาการอย่างนี้เป็นมานานเท่าไหร่
อันนี้มาเป็นได้ตั้งแต่หลังตรุษจีนค่ะ
หลังตรุษจีน
ค่ะ
แล้วปวดมากเวลาไหนยืนเดินนั่งนอน
นั่ง
นั่งเหรอนั่งถึงปวดแล้วถ้าเดิน
ค่ะ เดินจะไม่ค่อยปวด
นั่งกับปวด นั่งกับปวด แล้วปวดมากไหม
ถ้าตื่นเช้ามาตอนก่อนตอนนี้ตื่นเช้ามาตอนนอนอ่ะสภาพตอนนอนมันจะมีผ้าอังร้อน
อ่าฮะ
อังแล้วก็หลับไปเลย
ครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเครื่องมันจะตัด ตื่นขึ้นมามันจะปวด
ตื่นมาปวดแล้วก็นั่งปวด
ค่ะ ค่ะ
พอตื่นมาปวดแล้วทำไงถึงดีขึ้น
ก็จะตื่นมาตีห้าก็จะต้มยาจีนแล้วก็นอนนอนดูข่าวแล้วก็ออกท่าออกทางที่เขาบอกอย่างนั้นนะ
ทำงาน อ๋อก็ เอาบริหารไปอะไรโอเคแล้วทุเลาขึ้นไหมก็เบาขึ้น
อ่า ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็มัน
ไม่หมายถึงว่าตอนที่เราตื่นมาปวดก่อนแล้วเวลาเราบริหารหรือขยับเขยื้อนแล้วอาการทุเลาลงไหมอาการปวดเนี่ย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับค่ะใช่ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะใช่ไหมก็ยังปวดอยู่ แล้วจะเดินยืนอย่างนี้ปวดไหมตอนเนี้ย
ยืนยิ้มนิดหน่อย
นิดหน่อย
ประมาณ
สมมุติว่า0ถึง 10
2% ประมาณสองค่ะค่ะใช่ค่ะ
2%เองยืนงี้แต่ถ้านั่ง
นั่งนั่นแหละไปห้า
กี่5เลย
ค่ะ
แล้วถ้าว่าตื่นเช้าล่ะ
ตื่นเช้านี่จะเจ็ดเลยอ่ะมันเหมือนกับตึงปวดมาก
โอ้โหเห็นไหมแสดงว่าเช้ามากสุดอันนี้เป็นเลเวลระดับเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนไหนก็มากที่สุด
ใช่ เพราะว่านอนนอนเนี่ย
ค่ะ
นอนจะตื่นประมาณตีหนึ่งตีสองมือจะชา
มือชาด้วย
เพราะนอนนอนหงาย
นอนหงาย
ค่ะ
ชายังไงชาทั้งมือหรือชาเฉพาะบางส่วนด้านหน้าด้านหลัง
ทั้งเส้นเลยค่ะ
ด้านหน้าหรือด้านหลังหรือทั้งหมด
ไม่ดีนะ
ต้องคิดให้ดีเพราะมันมีผลต่อการวิเคราะห์โรค
อ๋อ อืม
เส้นประสาทเอยอะไรเอยบางคนชาแถบเดียวบางคนชานิ้วก้อยบางคนชานิ้วโป้งบางคนชาทั้งหลังแถบหลังอย่างเดียวหรือชาทั้งแขนเคยสังเกตไหม
อืม นี่ไม่เคย อ๋อไม่เคย
ไม่เคยนะโอเคสองข้าง
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วทำยังไงถึงดีขึ้นอาการชา
ก็ตื่นเลยค่ะแล้วก็
มานวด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 
มานวดหน่อยค่ะใช่แล้วก็จะนอนตะแคง
อือฮึ
จะเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงแคงด้านซ้ายตอนนี้พอนี้มันเลยมาเจ็บซ้ายเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะตรงนี้แบบแรกๆค่ะ
อ่าฮะ ข้างด้านซ้าย อ่ะ โอเคตอนนี้เราดูโครงสร้างเนี่ย โอเคหลังเหลิงก็ไม่ได้บิดเบี้ยวอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงดีแนวของร่องก็ไม่ได้ลึกมากนะ
ค่ะ
คือโครงสร้างกระดูกตอนนี้ก็ถือว่าสมดุลดี การวัดระดับของเอวก็โอเคนะ
ค่ะ
ตอนนี้ปวดนะ2ประมาณ2 นะ
ค่ะประมาณสองค่ะ
โอเคก้มช้าๆให้หมอดูนะปวดมากขึ้นบอก
โอ้ยตึงแล้ว
มากขึ้นไหม มากขึ้นไหม
มันไม่ปวดมันตึงค่ะ
มันตึงแทนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วความปวดมากขึ้นไหม
ไม่มาก
ไม่มากแต่มันรู้สึกตึงแถวไหน
แถวนี้
ตึงเฉพาะตรงกลางเลยเหรอ
นี่ค่ะตรงสองข้าง
ตรงกลางๆนะ ตรงนี้นะ โอเค
ค่ะ
เขารู้สึกตึงตรงนี้ ร้าวลงขาอะไรไหม
ล้าวตรงนี้
ตึงตรงนี้หน่อยๆ ลงขาลงน่องอะไรมีไหม
ค่ะ ยังค่ะ
ไม่มี โอเค ค่อยๆยืดตัวครับ แอนหลังช้าๆครับ ปวดมากขึ้นบอก
โอ้ยเจ็บ
เจ็บตรงไหนครับชี้เลยโอ้ย
เจ็บตรงนี้
ตรงจุดนี้เลยนะครับข้างขวานะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ
มีร้าวลงขาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้โห สบายมาก นอนหงาย ไม่ใช่กระดูกทับเส้นแล้ว โอ้ย มีใครบอกว่ากระดูกทับเส้นบ้างเนี่ย
ก็ตอนแรก ใครๆก็ว่าเป็นก็เลย
ไม่ได้ MRI มาอะไรมาเนี่ย
ฟิตเนสเขาบอกเขาก็เลยเอ็กซเรย์
เดี๋ยวอาจารย์ดูเอ็กซเรย์นิดนึง เอ็กซเรย์มานานเท่าไหร่
อันนี้เอ็กซเรย์อันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกอันนี้หมอฝรั่งเขาบอกเอ็กซเรย์
โอ้กระดูกสวยดีมาก ช่องเห็นไหมช่องกว้าง นะครับเนี่ยช่องเส้นประสาทก็กว้าง ไม่ได้เบียดไม่เบียดทับ ถ้าคนเป็นหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นตรงนี้จะแคบลง
อืม
ช่องดำๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็กระดูกสวยดีปกติไม่ได้คดได้งออะไร มาดูด้านนี้ ด้านนี้อาจจะเป็นนะก็โอเคหมดอะครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นอ๋อไม่ใช่ฟิล์มมันฟิล์มอีกอันหนึ่ง
อันนี้ไม่เห็น
หมอจัดกระดูกอีกที่หนึ่งเขาให้ไปเอ็กซเรย์
โอ้ MRI ใช่ไหม
พอเอ็กซเรย์อันนู้นเขาบอกว่า
CT
หนูมีปัญหาตรง เขาเรียกอะไรก้นกบหรือไงคะที่มัน
ครับกระเบนเหน็บเหรอ
มีอยู่ปุ่มเนี่ยเขาบอกมันงอ มัน
มันไม่ครับหักอยู่ไม่ได้หรอกครับ อันนี้ก็เอ็กซเรย์ปกติ เห็นไหมเนี่ยกระดูกสวยดี โค้งใช้ได้ นะครับหินปูนที่จะงอกอะไรก็ไม่มีเลย หมอนรองกระดูกก็กว้าง
อืม
normal หมดเลย ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้น ตามที่อาจารย์ตรวจก็ไม่เห็นเจออะไรผิดปกติ อันนี้ไหล่
อันนั้นไหลตอนนั้นหกล้มค่ะ
ครับ กระดูกปกติหมดนะเราดูจากเอ็กซเรย์แล้วก็ทีนี้ ถ้าเราสงสัยยกโอ้โห เส้นหย่อนดีมาก
ทำทุกวัน
นะเส้นเขาหย่อนดีมากอยู่แล้ว ไม่ได้ตึงอะไรเลยนี่ไง ปกติคนปกติอย่างมาก90ก็ตึงแล้ว
ค่ะ
นี่สาได้ไปได้มากกว่าแสดงว่าเส้นเขาหย่อนพอสมควรแต่ในความหย่อนของเขาก็อาจจะมีการตึงของเขานี่ พอยืดไปก็จะต้องยืดให้ตึงที่สุดจะมีตึงล้างบ้าง ที่สะโพกที่ปวดคือเน้นปวดข้างซ้ายแต่เมื่อกี้เอวข้างขวา อย่างนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกดูเช็คตรวจดูตึงไหม
ตึง
เห็นไหมตึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้
ตรงหลังด้วยโอเคตรงนี้นะ
ใช่ ค่ะ
โอเค โอเคตะแคง จะเช็คให้ดูว่ามันเกิดจากอะไร เจ็บไหม เจ็บไหม
นิดหน่อย
อึดๆเลยล่ะนี่
ตรงที่หมอกดตรงนั้นอ่ะมันมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งมันก็จะอ๋อ
กล้ามเนื้อค่ะโอ้กล้ามเนื้อแข็งอยู่ตรงนี้ กระดูกปกติ กล้ามเนื้อสองข้างอักเสบ นี่ไง แล้วก็สะโพกโอเคสรุปได้ละ กระดกนิ้วโป้เช็คดูอีกทีหนึ่ง quick test เลยสู้กัน สู้โอเคแรงปกติ ไม่มีอาการทางระบบประสาทข่าวกดทับอันที่หนึ่ง สองกล้ามเนื้อพี่ของคุณอักเสบอยู่ กล้ามเนื้อหลังที่ยึดกระดูกสันหลังกับสะโพก แค่กล้ามเนื้ออักเสบเอง
อืม
แต่ทำไมต้องไปอะไรมากมาย เพราะแก้ไม่ถูกทาง
ใช่
ทำให้เขาหลงไปจน โดนตอกเส้นโดนอะไรต่ออะไรมามั่วไปหมด
อืม
แล้วกลายเป็นว่าแทนที่จะเบาขึ้นกลับ ทำไมมันหนักลง
อืม
เพราะว่าไม่ถูกเทคนิคถูกวิธี โรคนี้ไม่ได้ยากเลย นะฮะที่เราเจอมาเป็นกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นต้องรักษากล้ามเนื้อ
ค่ะ
การรักษาไม่ต้องไปนวดไปอะไรมากหรอก หนึ่งยืดกล้ามเนื้อให้ถูกมัด สองใช้ความร้อนกระเป๋าน้ำร้อนประคบบ่อยๆ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็คลาย แล้วก็เอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อให้แข็งแรง
อืม
แต่ตอนนี้ที่มาหาหมอหมอก็จะรักษาลดการอักเสบให้โดยเฉพาะตอนนี้ตรวจดูกล้ามเนื้อหลังสองข้างแข็งมาก
ค่ะ
คือหนึ่งหลังมันอาจจะแอนแล้วก็ทำให้เรายึด แล้วก็อาจจะนั่งนาน พอนั่งปั๊บมันก็เลยตึงมาก
เคยช่วงเย็นบางทีนั่งที่เป็นเก้าอี้แบบคนจีนอ่ะนั่งสักพักหนึ่งโอ้โหครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ลุกขึ้นมาเหมือนคนแก่
ไม่ลุกอะค่ะหนูนอน
ใช่ไหมลุกไม่ได้เลย
นอนอย่างเงี้ยแล้วมันมันเหมือนกับอะไรไปดันมันลงไปดังกรอบลงไปหมดข้างล่างอ่า
ถูกต้อง ค่ะ แล้วไปจัดกระดูกมาต้องเยอะแยะ
ใช่
ตั้งกี่ครั้งดิ
ยี่เพราะไปจัด40จัดได้32
40 3 40 32 ครั้งครั้งละเท่าไหร่
32 ครั้ง ค่ะเขาซื้อเป็นคอร์ส
คอเท่าไหร่
40,000กว่า
โอ้โห my god คอร์สหนึ่งกี่ครั้ง10 ครั้ง
40ครั้ง
40 ครั้งเลยเท่ากับตกครั้งเป็นละพันๆถ้าเขาไปถูก
ค่ะ
30-40 ครั้งก็ต้องหายแล้วถูกไหม นี่คือภาวะกระดูกเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่คุณไปจัดกระดูกจึงไม่เกิดประโยชน์ ไปหาหมอนวดธรรมดานวดคลายกล้ามเนื้อยังจะดีสักกว่า อันนี้คือโรคที่ไม่ได้เกี่ยวกับกระดูก แต่คนหมอกระดูก พวกหมอจัดกระดูกก็จะมุ่งว่าเป็นกระดูก นี่คือการรักษาที่ผิดแนว แล้วก็กลายเป็นผลเสีย เสียเงินเสียทอง เสียเวลาหลายเรื่อง แล้วก็ไม่ถูกทาง ถ้าถูกทางครั้งสองครั้งพี่คุณต้องรู้สึกแล้ว
ไม่แล้วหมอเขาบอกว่า น่าจะหายแล้วนะเราบอกเรายังไม่หายเรายิ่งเป็นหนักกว่าเดิมเขาบอก
เพราะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เขาบอกเขาต้องหาย
เพราะปัญหาคุณไม่ใช่กระดูก
ค่ะ
ปัญหาคุณแค่กล้ามเนื้อ
อ่าแล้วทำไมหนูกินยาคลายเส้นก็ไม่
ยาไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ยาไปกดแค่สมอง
อืม
ไปกดแค่สมองไม่ให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่กลไกมันยังเราต้องใช้งานต้องยืนต้องเดิน และกล้ามเนื้อมันเวลาคุณยืนเดินหรือนั่งมันทำงานตลอด มันก็เหมือนถูกกระตุ้นอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แล้วเราไม่มีวิธีคลายเขา
อืม
มันถ้าบริหารก็ต้องบริหารให้ถูกต้อง แค่นั้นเอง
อืม
นะครับ เราก็เลยผิดหลงผิดทาง กระดูกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยดูแล้ว เอ็กซเรย์แล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
แล้วมันจะไปจัดเพื่ออะไร
อืม นี่โรงพยาบาลธนบุรีเขาจะให้ไปเข้าอุโมงค์บอกว่าไม่เข้าแล้ว
โน่
มาเปิดเน็ตดูไปเจออาจารย์แล้วมาดีกว่า
เห็นเอ็กซเรย์เห็นเอ็กซเรย์ธรรมดาก็พอแล้ว การเข้าอุโมงค์เขาก็จะต้องหนึ่งอาการชาลงขา
อืม
ปวดร้าวลงขาโดยที่รุนแรง
ค่ะ
อ่อนแรง มันถึงจะเข้า condition ที่จะต้องไป MRI เพื่อจะดูว่าอะไรมันไปเบียดทับเส้นประสาทหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่เราดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ธรรมดาเราก็เห็นแล้วว่าช่องมันกว้างมาก ไม่มีทรายเลยมาแกล้งอาจารย์เช็คกำลังคุณก็ปกติหมด
ค่ะ
กระดูกอะไรก้มเงยก็ปกติเพียงแต่ตึงจากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เข้า condition นั้นเลย
อืม
แค่ตรวจธรรมดาหมอไม่มีเครื่องมือเอ็กซเรย์ใหญ่โตก็รู้แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่กดไปคือกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเราต้องคลายกล้ามเนื้อตรงนี้การคลายก็คือเดี๋ยวนวดพอเหมาะแล้วก็ใช้ความร้อนลง
อืม ค่ะ
ลดการอักเสบ รับรองครับเดี๋ยว 2-3 ครั้งคุณก็จะเบาขึ้นเยอะไม่ต้องไปเสียทีกี่หมื่นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้เดี๋ยวหมอก็จะสอนเทคนิคท่ายืดกล้ามเนื้อให้
อืมค่ะ
นะครับอ่ะชันเข่า ท่ายืดง่ายๆคือท่านี้เอามือกอดเข่า ดึงครับดึงเข้าไปเลยดึงแล้วเฉียงไปไหล่ ตึงไหม
ตึง
ตึงอ่ะตึงตรงก้นที่คุณเป็นอ่ะถูกไหม
ค่ะใช่
นี่แหละ เวลาที่กล้ามเนื้อเป็นเขาจะหดตัววิธีแก้คือยืดเขาในท่านี้ พอยืดเขาสักพักกล้ามเนื้อเขาจะยืดออก นะครับตึงมากไหม
มาก
มากเลยนะโอเคปล่อยครับคลาย นับ1 ถึง 10หายใจก่อนหายใจลึกๆผ่อนคลายเอาตึงใหม่ กดลงแล้วเฉียงไปที่ไหล่ กดลงก่อนให้สุด ตรงจะตึงตรงก้นที่คุณเป็น
ค่ะค่ะใช่
ถูกไหม ท่านี้เราเป็นท่ารักษาเลยครับแล้วไม่ได้เสียตังค์ด้วย
อืม
คุณทำบ่อยๆรับรองเส้นมันจะคลายตัว
อืม
แล้วก็เอาความร้อนช่วยอย่านวดแรงอย่าไปกระทำอะไรแรงๆเนื้อเราช้ำ
อืม
กลายเป็นว่าหมอเนี่ยเข้ามาทำโรคให้เรา
ให้ระบบ
ถูกต้องค่ะแทนที่มันจะดีขึ้น
เอ๊ะทำไมหนูไปนวดพวกนวดแล้วเบานะเดินแล้วก็เบา
ก็ถูกต้องเห็นไหมนวดแล้วเบา
รุ่งเช้ารุ่งเช้าปวดหลังเลยขาไม่ปวดปวดหลังไปหมดปวดตรงที่เป็น
ที่ไหนตรงหลังเอวเขายังนวดไม่ถูกจุดเขานวดสะโพกทำให้เบาเขาต้องนวดหลังด้วย
ใช่ใช่ อ๋อ
ค่ะเข้าใจไหมต้องนวดให้ถูกจุดหมอนวดก็มีหลายระดับหมอตั้งแต่ระดับอบรมจนถึงระดับปริญญาก็เยอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหมอ มัน <laughs> มีหลายประเภทเพราะฉะนั้นความรู้เขาก็ต้องพัฒนาอีกเยอะ
อืม เนี่ยตึงถึงเข่า
เห็นไหมตึงถึงเข่าเลยใช่ไหมเดี๋ยวคุณทำเลยสัก10 ครั้งตรงนี้เดี๋ยวคุณจะเบาเลย เดี๋ยวคุณลองมาก้มเงยใหม่คุณจะรู้สึกคลายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่ต้องไปนวดการที่เรานวดแรงไปคนไข้ก็จะช้ำอีก เห็นไหมต้องใช้แรงทำไมล่ะ เราต้องใช้เหตุใช้ผลในการวิเคราะห์โรคหลักวิชาการ เยอะๆฮะทุกวันนี้ โชว์จัดกระดูกกันเสียเงินเสียทองกันเป็นว่าเล่นเลย
เดี๋ยวหนูเอาค้อนยางมาทุบมันน่ะ
นั่นนะมี
<laughs> ให้มันคลายแต่ตื่นเช้าระบม
ระบมอีกเห็นไหมกลายเป็นโรคซ้ำเติม ถึงไหมเริ่มหย่อนหรือยังเริ่มเบาหรือยังเห็นไหม กล้ามเนื้อเหมือนหนังสติ๊กครับ เวลาที่เขาเจ็บเขาจะหด พอเราใช้เขาก็เจ็บนี่เวลาแก้ก็คือยืด การ stretching จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่จำเป็นเห็นต้องนวดอะไรเลย แล้วก็ใช้ความร้อนให้คนไข้ยืดเอง บ่อยๆเดี๋ยวก็หาย ไม่ได้เสียเงินเสียทองเสียเวลาอะไรมากมายเลย และที่สำคัญเราต้องแยกให้ออกว่าเป็นกระดูกทับเส้นหรือเปล่า เป็นกล้ามเนื้ออักเสบหรือเปล่า ไม่ใช่กระดูกกล้ามเนื้ออักเสบไปวินิจฉัยว่ากระดูกทับเส้นเขาจะผ่าเขาอย่างเคสนั้น เห็นไหม ความโลภของคนเรามันเยอะ ตึงไหม
ไม่ละ
เบาแล้วใช่ไหมเห็นไหม
ใช่
เบาแล้วแค่ 4-5 ครั้งเอง เห็นไหม
อืม
แก้ให้ถูกจุดตรงมัดก็แป๊บเดียว
ใช่งั้นบริหารทุกวันบริหารคนละอย่างเลย
ถูกต้อง คนละอย่างกันเลยคุณบริหารอะไร
บริหาร
บริหารบางท่ากลับทำให้กล้ามเนื้อคุณอักเสบมากขึ้น
เขาบอกเขามีหนูไปดูภาพไว้ไงจะมีภาพดัดอะไรนะ
การดัดมันต้องวิเคราะห์คือการดัดการทำอะไรพวกนี้มันต้องดูถ้าคนปกติจะทำได้ทุกท่า แต่ถ้าคนไหนเป็นโรคจะต้องมีความรู้เฉพาะว่าเราจะแก้ตรงนี้อย่างไร
อืม
นะมันต้องมีความรู้กายวิภาคศาสตร์ ความรู้ในการบริหาร
เราตีว่าจัดไอ้นี่เลยกระดูกทับหมอนรองกระดูกทับเส้น
มั่วกัน
จะทำท่านั้นไปก่อนเลยอะ
ไม่ใช่มันไม่จำเป็น
อืม
นี่อาจารย์แก้จุดนี้อย่างเดียวเองเห็นไหม
ตรงนั้นไม่ตึงนะแต่มาตึงตรงนี้ตึง
เบาแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเส้นนี้ตึงมันอันนี้เราใกล้คลายตรงนี้ไม่ยากหรอกครับ ผ่อนคลายดู รู้สึกไง รู้สึกไงเบาไหม
เอาค่ะ
เบาแล้วเห็นไหม เห็นไหมถ้าคุณตึงตรงนี้อันนี้ควอดไดเซป แก้ไม่ยากครับทำท่านี้ครับ ถ้าเข่าไม่มีปัญหาพับลง ตึงมาตึงไหม
ตึง
เห็นไหมถ้าตรงนี้เราอาจจะเสริมการนวดท่าพับขาไก่เข้าไป ท่าพับขาไก่ก็เป็นท่าอันนี้เขาเส้นพี่เขาหย่อนดีมาก
ก็ทำเนี่ยหนูทำนี้ทุกคืน
ไปได้เยอะ ทำไม่เยอะแต่ยังต้องตึงของเขาเพราะนี้ต้องใช้นวดเข้าไป
ไม่
นี่อันนี้ตึงมากเดี๋ยวนวดคลายแป๊บเดียวพอแล้ว เราท่านี้เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเรานวดไปด้วยก็จะเร็วครับแก้อาการได้เร็วมากไม่จำเป็นต้องไปใช้แรงอะไรเลย ไม่ต้องไปนวดอึดอัดอึดอัดเป็นชั่วโมงเลยสักอะไรอย่างนั้นก็ได้อันนั้นสำหรับสุขภาพ ตึงไหมคะ ตึงไหม ถ้าเขาหย่อนนะเราก็ต้องไปให้ตึงที่สุดของเขา คลาย คลาย เป็นไง